กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาร์เมอร์นะครับวันนี้ครับเราจะมารีวิวนะครับไม่ใช่รีวิวดิเราจะมาบอกนะครับมันมีรถสายฟรีอยู่หนึ่งคันนะในบัตรผ่านนะที่คุณผู้ชมไม่ค่อยสังเกตกันนะครับนั่นก็คือเวล80นะครับคุณจะได้ฟรีก็คือนี่ครับลูน่าเบลดลูน่าเบลดทำไมผมถึงบอกว่าแนะนำเพราะรถคันนี้สามารถเล่นได้ทั้ง2โหมดเป็นรถคันเดียวมั้งที่สามารถเล่นได้2โหมดอันนี้ผมไม่รู้ดินะครับแต่สำหรับผมนะสายฟรีนะมันเหมาะมากนะครับลูน่าเบลดนะครับมาดูค่าสถานะลูน่าเบลดเลย drift 600เร่งความเร็ว675ทางโค้ง616เวลาเร่งความเร็ว723ความเร็วในตัดชาร์จ758คุณผู้ชม758ดีกว่าโกลเด้นด้วยซ้ำผมจำได้นี่ดีกว่าโกลเด้นด้วยซ้ำดูโกลเด้น732นี่ขนาดมึงตำนานนะสเปกเตอร์มึงตำนานมึงยัง720นี่โอ้โหนี่ขนาดรถใหม่สายฟรีเจ็ตเซฟเฟอร์เนี่ยยัง679ไอ้697อีกแล้วมึงไม่ครับอ่ะบ็อกเซอร์ก็ยังน้อยกว่านี่โอ้โหดาบนี่มันในตัดชาร์จดีมากเลยแต่เวลาขับทางตรงนี้ถามว่าดีไหมไม่ดีนะครับแล้วมันดียังไงอ่ะเนี่ยแค่คุณได้ในตัดชาร์จอ่ะเวลาคุณเก็บในตัดอ่ะมันก็สามารถมีในตัด boost ได้ตลอดเวลาแล้วอ่ะมันก็ดีไหมล่ะสำหรับสายฟรีเนี่ยผมว่ามันมองว่าโอเคนะนั่นก็เนี่ยมาดูอีกนะครับสายฟรีถ้าไม่อยากเติมหรือว่าไม่อยากอะไรนะไม่อยากซื้ออะไรก็เก็บเวลให้ปัดผ่านให้ถึง80ครับเราดูค่าสถานะของหมวดไอเทมกันใช้ในตัดหรือว่าเร่งความเร็วเนี่ยในการหลบระเบิดน้ำหรือว่าหลบแมลงน้ำหลบไม่เคยได้ตัดออกไป <laughs> อัปเกรดแมลงน้ำให้กลายเป็นแมลงน้ำน้ำแข็งนะครับปึ๊บก็คือเวลาอีกฝ่ายโดนมันจะเป็นฟองน้ำใช่ไหมอ่ะลูกโป่งน้ำอ่ะแต่ไอ้ฟองน้ำอะไรมันจะเป็นแบบบอลน้ำอ่ะแต่ครั้งนี้มันจะกลายเป็นบอลน้ำแข็งนะครับแถมเราไม่สามารถกดเพื่อเขย่าได้นะครับจริงๆนั่นก็สามารถหลบระเบิดน้ำได้อย่างดีนะครับหลบระเบิดน้ำได้อย่างดีผมถามเลยดิ ไออันที่3มีไว้ทำไมนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องมากดหน้าจอเขย่าเขย่าเขย่าเพื่อให้มันแตกเลยอยู่แล้วนะครับซึ่งเพื่อนะครับเพื่ออะไรนะครับผมมองมันไม่จำเป็นมาเล่นทั้งสองโหมดใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเล่นในโหมดไอเทมดูก่อน ผมบอกแล้วว่ามันดีนะครับมันดีจริงๆนะครับนะเรามาเล่นนี้นะครับด่านชื่อว่าคาร์แลนด์พาร์คนะครับ Story Box Story Books นะครับ แปลได้คนโง่เลยโอ้โหมึงเอาลูน่าเบมาทำไมเนี่ยแต่ละคนเนี่ย แล้วฉันจะได้รีวิวไหมเอามาเยอะๆจะได้รีวิวกันเยอะๆจะได้รู้ว่าสถานะของลูน่าเบมันยังไงแต่ขอบอกว่าคันนี้นะครับ drift โคตรหนืดนะครับคุณคิดว่าดาบเขียวมันหนืดแล้วใช่ไหม โอ้โห โคตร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 เลย เอาดิเอาดิเอาดิแม่งเอาดิโคตรดีเลยคันนี้ ใครที่หนึ่ง เอาลบ โอ้โหแตกแตกเป็นแตก โอ้ยมึงจะแซงกูทำไมเนี่ยใส่ไปมั่วๆไปกัน ที่หนึ่งกำลังโดนคุณผู้ชม ลูน่าเมดบอกลูน่าเมดไอ้ลูน่าเมด <laughs> ลูน่าเบลด โอ้ยแต่อะไรเนี่ย เอ้ยโดนอีกแล้ว ล็อกเป้าแล้วก็พุ่งทะยาน ไปบนฟ้า สโลแกนเรายิ่งยังเปลี่ยนแปลง เอาไป โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกนี่ครับคุณผู้ชมน้ำแข็งมันจะเป็นยังไง แบบนี้ไงเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยคุณผู้ชม โอ้ยติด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 โอ้โหสิริพรอำไพพงษ์ติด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 เลยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยเพื่อนชนะอยู่แล้วใช่ไหม เยอะสวยชนะแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมโหมด item มันก็ดีนะครับมันก็ดีนะครับ มันดีมากไม่ใช่มันไม่ดีเลยแต่ว่ามันใช้ได้แค่อันเดียวนะครับมันใช้ได้แค่อันเดียวถ้าตรงๆเลยคือค่าสถานะที่มันให้มามันใช้ได้แค่อันเดียวก็คือน้ำแข็งอ่ะ แมลงน้ำแข็งอ่ะมันดีอยู่แค่อย่างเดียวส่วนอื่นๆผมมองว่ามันไม่ดีเลยนะครับ มันใช้ไปไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราตัดไปที่โหมดความเร็วเนาะ มาถ้าด่านนี้ยังพอไหวหน่อยนะครับถ้าด่านเร็วๆกูก็ไม่ไหวนะครับ มาเราจะมาเล่นด่านเดี๋ยวมันเข้าเกมเร็วเหลือเกินกูกินน้ำอยู่โอ้ อยู่นานนะครับหายป่วยแล้วนะครับคุณผู้ชมคือนี่ stream ปกตินะก็เลยจะมาแนะนำรถที่แบบมันดีอะสำหรับสายฟรีน่ะก็แค่เก็บบัตรผ่านน่ะได้ถึงเวล โอ้ยใครมันจะทักแชทมาจังหวะที่แบบโคตรเหี้ยเลยวะ ปึ๊บ มา เราต้องชนะสิเพื่อน ดูสิไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยลูน่าเบด เอาดิเอาดิแต่ผมอะเล่นไก่เองคุณผู้ชม ดูดิมันเป็นแบบสีฟ้าโคตรเท่เลย แต่ตาชาร์จเร็วมากคุณผู้ชม เนี่ยไหม ไอ้ตาชาร์จแป๊บเดียวก็เร็วแล้ว เร็วมาก เร็วแบบสุดยอด สุดยอดแห่งความเร็วเอาติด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 มีติดด้วยคนหนึ่งเอากูก็ติดอะแต่กูติดไม่หนักอะ เอากูทำไมมาทางนี้เนี่ย จุกอาชูคำพูช่ออะไรมันชนสมี เอาเวรกรรมในตัดหมด โอ้ย it's my life ชนะอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมบอกแล้วมันดีนะครับคุณเห็นไหมในตัดชาร์จอ่ะมันดีพอๆกับรถแบบเติมเลยอ่ะมันดีมากแต่ข้อเสียของมันคือดิฟไม่มือสัตว์ นะครับ อาจจะเล่นไกลไปหน่อยนะครับขออภัยนะครับ แต่แค่มาโชว์ประสิทธิภาพให้มันดู แค่มาแนะนำเฉยๆว่ามันดีทั้งสองโหมดนะครับคุณผู้ชมสามารถสายฟรีเนี่ยสามารถเล่นในทั้งโหมด ไอเทมแล้วก็โหมดความเร็วนะครับ มันสามารถเล่นได้นะครับ ก็สายฟรีนะครับ ผมแนะนำเลยว่าคันนี้เป็นคันที่โอเคมาก โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าครับ คลิปต่อไปเป็นอะไรนะครับ ผมจะมาแนะนำรถอะไรต่อว่าผมจะมาแนะนำอะไรต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน